สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหนัง Vegetable Tan หรือว่าหนังฟอกฝาดนะครับ ตัวหนังฟอกฝาดเนี่ยมันมี characteristic อย่างไร แล้วก็ มันมีเขาเรียกว่าวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำให้ดูกันนะ ก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นของ Lion เหมือนเดิมนะครับ ทำความรู้จักกับหนัง Vegetable Tan กันก่อน เราจะเห็นว่าข้างนี้เนี่ยมันดูเงานะฮะ สะท้อนแสง ส่วนข้างนี้มันดูซีดนะครับ เนื่องจากว่าข้างนี้ผมเอามาลงแว็กซ์เรียบร้อยแล้ว มันช่างดูมีมิติมากเวลามันสะท้อนแสง แต่ว่าการลงแว็กซ์กับรองเท้าหนังพวกเนี้ย ก็ทำค่อนข้างยากนะครับ ทำไมหรอ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เริ่มต้นเลยนะครับ หนังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราพูดถึงหนัง Vegetable Tan ก็คือการเอาหนังไปฟอกด้วยวิธีการทางธรรมชาตินะครับ ผมจะเล่าเป็นประวัติศาสตร์คร่าวๆที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อก็ได้ให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เราอะครับจะมีการล่าสัตว์แล้วก็เอาหนังสัตว์เนี่ยไปขายทำเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมทีเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ย เราอยู่ในโซนเมืองหนาวเนี่ยเราก็มักจะใช้เครื่องหนังที่มันเป็นชุดคลุมที่มันมีขนสัตว์มันก็จะค่อนข้างที่จะปกกับเก็บความหนาวได้ดีแต่ว่าหลังๆมนุษย์เนี่ยก็เอาหนังของเขามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆมากมายยิ่งขึ้นส่งผลให้เราจำเป็นจะต้องมีกระบวนการในการฟอกหนังนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาฟอกด้วยเกลือด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาหนังไปใช้เลยดิบๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือเขาเนี่ยเปลี่ยนวิธีการฟอก ให้เป็นวิธีการฟอกแบบใหม่โดยการฟอกเนี่ยจะมีการใส่สารเคมีลงไปเพื่อหยุดกระบวนการหยุดเอนไซม์ต่างๆที่จะย่อยสลายผิวของหนังแล้วก็ทำการทำลายแบคทีเรียที่จะทำลายหนังเนี่ยให้มันกลายเป็นหนังที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมี structure ที่แข็งแรงใช้งานเป็น10ปีแบบที่ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาฉลาดมากๆเขารู้ได้อย่างไรว่าเขาต้องทำแบบนี้นะทีนี้เนี่ย พอเรามาดูเนี่ยหนัง Vegetable Tan เนี่ยจะเป็นวิธีการฟอกอันแรกที่มนุษยชาติเจอนะเพราะว่า เขาเล่ากันมา ผมอาจจะไปดูจากหลายๆเว็บนะแต่ว่าผมก็ยังหาตำราที่มันมีความน่าเชื่อถือไม่ค่อยได้ถ้าใครมีก็แนะนำกันมาก็ได้นะครับ เขาว่ากันว่าเนี่ยมีหนังฟอกนะครับที่มันถูกทิ้งเอาไว้อยู่ในถังไม้โอ๊กแล้วก็ข้างในมันมีแบบเศษรากไม้เศษไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งหนังอันนั้นน่ะมันพอเขาหยิบหนังอันนั้นขึ้นมาแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันสวยว่ะมันเกิดสีที่ เป็นสีน้ำตาลเหมือนรากไม้เปลือกไม้ แล้วนอกจากมันมีสีที่สวยงามแล้วเนี่ยมันยังมีความหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่มาจากธรรมชาติแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอเอาไปตัดเย็บใช้งานมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยโหมันดีว่ะ เหมือนใช้ทำอุปกรณ์อะไรมันก็ดีไปหมดเนี่ยเอาไปพันด้ามขวานทำอะไรเงี้ยสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเรา develop กระบวนการในการฟอกหนัง Vegetable Tan ขึ้นมากันดีกว่านะ โรงฟอกเนี่ยเขาก็เอาหนังเนี่ยไปผ่านกระบวนการฟอกขั้นตอนแรกเพื่อปรับก่อนให้หนังมันเป็นหนังที่เป็นหนังที่ใช้งานได้ก่อนให้มันได้คลัสจากนั้นเนี่ยไอ้คลัสเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกที่จะไปฟอกด้วยวิธีการทางธรรมชาติเขาก็จะเอาไอ้หนังอันเนี้ยไปแช่นะฮะ ในถังไม้โอ๊กหรือว่าถังไม้อะไรก็ได้ตามสูตรของโรงฟอกนะที่มันแบบเป็นถังที่มีควบคุมทั้งความชื้นอุณหภูมิอะไรได้ดีอะ แล้วก็ใส่รากไม้ใส่ไอ้พวกสิ่งที่ทำให้เกิดกระบวนการต่างๆนะครับ รากไม้พวกนี้นอกจากให้สีแล้วมันยังมีแบบพวกเอนไซม์มีสารเคมีบางอย่างที่ทำให้สีมันติดอยู่บนหนังได้ดีแล้วก็มันทำให้หนังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานผิวสวยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเคมีไปเนาะทีนี้ พอเรารู้ว่าเฮ้ยหนัง vegetable tan เนี่ย มันมีสีมาจากธรรมชาตินะฮะแล้วก็มันเป็นสีที่ฝังแน่นพอสมควรเลยแหละ แต่มันมักจะสีไม่ค่อยเข้มนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารากไม้เนี่ยมันก็จะมี capacity คือความเขาเรียกว่าความมีข้อจำกัดในการ imprint เข้าไปหรือว่าแทรกเข้าไปอยู่ในโมเลกุลของหนังเนี่ยค่อนข้างน้อยไม่เหมือนกับการฟอกด้วยวิธีการทางเคมีที่เขาใช้กระบวนการทางเคมีเปลี่ยนโมเลกุลสีให้มีพันธะทางเคมีกับผิว เนื้ออีกแล้วทีนี้ พอหนังที่เราได้รับการฟอกน้ำมันเนี่ยสีจะติดไม่ค่อยเยอะจะดูค่อนข้างซีดแต่ความ antique ความมีรสแบบ รสนิยมเขามันจะดูดีมากผมจะให้ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะ เนี่ย มันเนียนเห็นไหมสีมันดูเนียนไปหมดแล้วก็ อันนี้มันไม่ได้เป็นสีจาก อะไรนะมันเป็น patina เล็กๆเบาๆที่เกิดจากการที่ผมเนี่ยขัดแล้วก็ใช้งาน มันขึ้น patina เนี่ยสวยมากเลยคือสีมันจะเป็นสีอ่อนๆนะแต่งตัวก็อาจจะต้องแต่งกับกางเกงสีเทาอ่อนกางเกงสีขาวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า ไอตอนที่มัน aging เนี่ย มันก็จะรับพวกแบบ สภาพแวดล้อมมาเห็นไหมคือมันจะเห็นได้เลยว่าผมเนี่ยก็ใช้งานเขา สมบุกสมบันมีสีประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าคู่นี้เคยโดนฝนไปลุยน้ำไปอะไรมามันก็จะซับแต่ด้วยความที่หนังเนี่ยมันเป็นหนังฟอกน้ำมันนะครับสีจากรากไม้เปลือกไม้มันเป็นน้ำตาลอ่อนๆมันจะยังฝังอยู่ข้างในแล้วก็มีสีอะไรแอดเข้าไปมันก็จะเข้มขึ้นแล้วตอนที่เราได้มาใหม่ๆ สีมันจะไม่ค่อยแบบว่า เข้มแบบเนี้ยมันจะเป็นสีอ่อนๆนะฮะคือสีฟอกฝาดเนี่ยมันจะอ่อนๆแล้วหนังฟอกฝาดนะครับหรือว่าหนัง vegetable tan เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยคือจะบอกว่า มันเป็น footprint ก็ได้นะฮะสำหรับมนุษย์แบบผมเนี่ยที่ชอบเอารองเท้ามาแล้วค่อยๆ fade ค่อยๆใช้งาน ค่อยๆ develop ไปพร้อมกับมันเนี่ยผมจะขึ้นแบบ ชอบใช้รองเท้าหนังฟอกฝาดนะครับ คือถ้าเราใช้งานแบบไหนเนี่ยมันจะแสดง characteristic ของเราออกมาเลย หรือว่ามันจะแสดงพฤติกรรม แสดงวิธีการใช้ของเราออกมาได้ชัดเจนมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นมนุษย์สาย masculine เป็นคนที่แบบมีความ แมนแมนดิบๆลุยๆนะ เวลาเราใช้หนังฟอกฝาดเนี่ยหนังฟอกฝาดพวกนี้มันก็จะเข้าไปซับพวก ปูนดินทรายหินอะไรก็ตาม ถ้าคุณไปเดินป่ามันจะซับแบบพวกสารเคมีที่มาจากธรรมชาติ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยพอคุณปัดออกนะครับ มันก็จะเกิดการ fade ที่เป็น fade แบบวิธีการใช้งานของคุณเลย แต่อย่างเป็นมนุษย์แบบผมเนี่ยเป็นมนุษย์ออฟฟิศที่ทำงานในเมืองนะครับ ก็เป็นแบบเป็นหนุ่มหนุ่มออฟฟิศนี้ พฤติกรรมการใช้รองเท้าผมก็จะแตกต่างกัน หนังฟอกฝาดที่ผมใช้เนี่ยมันก็เกิดการ fade ที่แตกต่างกันคืองี้ คือมันจะไม่ได้ fade รุนแรงมาก แต่ว่ามันมีร่องรอยการใช้งานแบบนี้ซึ่งถามว่ามันยังเนี้ยบอยู่ไหมคำตอบคือมันก็ยังดูเป็น look แบบเนี้ยบๆดูเป็นคนเรียบร้อย ดูเป็นคนแบบว่าไม่ได้ลุยมาก อาจจะดูสำอางนิดหน่อยซะด้วยนะครับ เนี่ย characteristic มันก็จะยังดูมีความเป็นฟอกฝาด แต่ว่ามันก็ยังแบบ <coughs> ทำให้หัวมันเงาได้เห็นไหม ทีเนี้ย หนังฟอกฝาดเนี่ยจะเป็นหนังที่เวลาเราลงทุน invest กับมันเนี่ย เวลาเราใช้ปุ๊บมันจะค่อยๆ fade ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามตัวคุณ รวมถึงวิธีการดูแลของคุณด้วย ทำไมผมเล่าให้ฟังก่อน คือหนังฟอกฝาดเนี่ยมันจะรับทุกอย่างที่มาจากภายนอกแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ถ้าคุณเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มน้ำมันเยอะ อย่างเช่น mink oil อย่างเช่น ดับลินนะฮะ เวลาเราลงไปเนี่ยหนังฟอกฝาดสีจะเข้มขึ้น แต่มันจะความเงาลดลง มันจะสีดูเข้มดูทึบ ดูแบบดิบๆหน่อย ดังนั้นเนี่ยเวลาผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมใช้เข็มขัดหนังฟอกฝาด หรือว่ารองเท้าหนังฟอกฝาดที่เป็น work boot นะ แล้วผมลง mink oil ลงไปชโลม mink oil ลงไป แล้วไปใช้งานปุ๊บเนี่ย มันจะมีฝุ่นมาเกาะเร็วมาก มันจะดูดซับสิ่งจากภายนอกเร็วมาก แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณจะ develop fading รองเท้าที่แบบมีความแบบเป็นคุณจริงๆขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันก็จะมีความทึบความดิบความลุย แต่ถ้าเกิดว่า เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มครีมโลชั่นนะครับ คือบำรุงเบาๆ ไม่ทำให้เข้มขึ้น ติดเนี้ยบ look คุณชายนิดหน่อยเนี่ย มันก็จะทำให้patina เนี่ยมัน develop ขึ้นมาเป็นลักษณะที่ดูแบบหนังผิวละเอียดเงางาม สะท้อนแสงสวยงาม เนี่ยคือถึงได้บอกไงว่าหนังฟอกฝาดมันมีเสน่ห์อยู่ที่การที่คุณใช้งานเขาได้ยาวนานนะครับ ทีนี้ อย่างที่ว่านะฮะ Shineable ของเราเนี่ยก็เป็นสายเงาสายเนี้ยบนะครับ ต่อให้เราใช้หนัง Vegetable Tan หนังฟอกฝาดเนี่ย เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเราก็เป็นหนุ่มออฟฟิศที่แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะลงพวกครีมใช้ cleaner บ้างนะฮะ แล้วก็ ลงแว็กซ์ตรงหัว toe cap นี่ให้มันดูเงาขึ้นนะครับ เห็นไหม เริ่มต้นเลยมาก่อนดูแลผมก็จะเอาผลิตภัณฑ์มาทำให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นข้างที่ผมไม่ได้ทำนะ แล้วผมจะทำตรงส่วน toe cap ให้ดู คือผมเนี่ยมักจะไม่ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์พวก cleaner นะครับ ลงไปเยอะกับหนังฟอกฝาด เหตุผลคืออะไร เหตุผลก็คือ ผมต้องการให้เขา aging ให้เขาค่อยๆเก่าไปพร้อมกับผมนะ ให้มันแบบมีการใช้งานแล้วแบบรู้สึกแบบ เฮ้ย นาย you แม่ง brother ว่ะ นายผ่านชีวิตที่สำคัญสำคัญจุดสำคัญสำคัญของชีวิตมาพร้อมกัน ก็ไม่อยากจะลบรอยนั้นออกเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็จะ เบาๆพอนิดเดียวนะฮะ คล้ายๆกับ patina เลย แต่ว่าผมจะตรงนี้มันมีซีดนิดเดียวนะฮะ ก็จะเช็ดหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบ เสียความเป็น patina ก็เสียดายแย่นะฮะ เนี่ยตรงนี้มีรอยเตะดำๆหน่อยอ่ะขยี้มันหน่อย ทีนี้จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมสีมันออกมานิดนึงนะครับ ผมว่าพอสำหรับผมผมพอนะ คือพอให้มัน blend ไป ไม่อยากให้มันสูญเสียความเป็น aging ของหนังนะครับ เราจะเห็นว่า มันก็สีซีดลงนิดนึง คือตรงนี้ผมไปแบบไปโดนฝนโดนอะไรมามันเลยดำนิดหน่อย พอเราเอา cleaner ล้างออกมันก็หายไปนะครับ แล้วผมจะใช้ Excellent Cream แบบไม่ผสมเม็ดสี ทำ <laughs> ไมผมเลือกใช้แบบนั้น คุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ผสมเม็ดสีเพื่อย้อมหนังฟอกฝาดให้เป็นสีที่เข้มขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณเบื่อลุคเดิมๆของหนังฟอกฝาด คุณอยากจะปั้นให้มันดูมีความเป็น patina นะครับ คุณสามารถที่จะใช้สีดำลงบริเวณหัวตรงนี้ให้มันดูเข้มขึ้นได้นะครับ เอาสีดำค่อยๆทา ค่อยๆแบบว่าขยี้ลงไปแล้วปัดจนมันกลายเป็น patina ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะบำรุงโดยที่ไม่ใช้ pigment ให้เกิด natural patina หรือ patina ธรรมชาติก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าคุณต้องดูด้วยว่าคุณอยากจะ develop รองเท้าคู่นี้หนังฟอกฝาดคู่นี้ของคุณไปในสายไหนนะครับ เหมือนเวลาคุณแบบเป็นโปเกมอนเลยผมว่าดิจิมอนมากกว่า เพราะโปเกมอนมันจะมีสายพัฒนาสายเดียวใช่ไหม แต่ดิจิมอนเนยอีกแล้ว ก็จะมีความแตกต่างว่าคุณเลือกที่จะพัฒนาแบบไหน เนี่ยผมเลือกที่จะพัฒนารองเท้าหนังฟอกฝาดคู่นี้ให้ดูเป็นสายเนี้ยบนะครับ คือเป็นคุณชายที่ดูเนี้ยบมากขึ้นนะฮะ ซึ่งจริงผมก็ไม่ได้เป็นคุณชายหรอกครับ ผมก็เป็นเนิร์ดธรรมดานะฮะ ผมก็จะขยี้ครีมลงไป วิธีการลงหนังฟอกฝาดแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้อง fix นะฮะ จะลงแบบไหนก็ได้นะครับ จะลงเป็นเส้น จะลงขยี้ขยี้เหมือน patina ก็ทำได้เหมือนกัน เหตุผลก็คือ มันเป็นสีธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะ มันไม่ค่อยหลุด นี่ผมก็ทาลงไป ทาครีมเนี่ยผมจะเห็นสีมันเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ความสามารถในการสะท้อนแสงจะลดลง เหตุผลเพราะว่าตัวแว็กซ์มันเนี่ย มันไม่ได้แห้งนะ มันไม่ได้ถูกปัด แต่ว่าสีมันเข้มขึ้นเห็นไหม เพราะว่าเราบำรุงปุ๊บเนี่ย ครีมเนี่ยที่มันเป็นลักษณะแบบของ Lion Cream เนี่ย มันจะมีความสามารถในการซึมผ่านที่ค่อนข้างดีนะครับ มันจะซึมเข้าไปจนถึงหนัง เห็นไหม เข้มขึ้น บวกกับการใช้งานของผมเนี่ย ตรงนี้ก็จะดูเข้มขึ้นอีกหน่อยนึงนะ แต่ว่า ต้องยอมรับนิดนึงว่า Lion อาจจะแห้งช้ากว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะ แต่ผมว่า เราไม่ได้ต้องการความเร็วนี่ เราไม่ได้ต้องการที่จะขัดวันละประมาณ 4-5 คู่ เราต้องการการดูแลที่มันลึกจนถึงชั้นด้านใน เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะปัดนะครับ เพื่อเกลี่ยครีมให้มันกระจายไปทั่ว แล้วก็เกลี่ยแว็กซ์ปริมาณเล็กน้อยให้มันเกิดเป็นฟิล์มบางๆนะครับ นี่เป็นไง เนี่ยมันซึมลงไปแล้ว ดูแล้วง่ายเหมือนกันเนาะ <laughs> ทีเนี้ยเราก็จะทำแบบเนี้ยลง ลง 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 ลงครีมไปจนทั่วเลย พอลงครีมจนทั่วปุ๊บเนี่ย เอาไปทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ พอมันแห้งปุ๊บเนี่ย สีมันจะค่อยๆซีดลงเล็กน้อย ซีดลงเนี่ยคือไม่ได้ซีดลงจากก่อนทำนะ ซีดลงจากตอนที่มันได้รับครีมลงไป มันจะเข้มแล้วมันก็จะซีดลงเพราะว่าครีมมันแห้งนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าคลิปนี้ไม่อยากให้มันดูยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงแว็กซ์ให้นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราลงยังไง ปัดเสร็จปุ๊บ เนี่ย สีมันจะเป็นแบบสีฟอกฝาดปุ๊บนะ ผมจะเลือกเอาแว็กซ์แบบที่มันไม่มีสี นี่ แว็กซ์แบบไม่มีสีนะครับ เป็นของ Lion นะ ผมก็จะขยี้แว็กซ์ ประมาณนี้ แล้วลง เวลาลงแว็กก็ลงตามปกติเลย ผมจะชอบใช้นิ้ว เหตุผลที่ผมใช้นิ้วเป็นเพราะว่าผมไม่ต้องการให้ patina ที่ผมอุตส่าห์ปั้นมาเนี่ยมันหายไปนั่นเอง แต่ถ้าคุณแบบเป็นสายแบบว่า อยากจะให้สีมันกลับมาเป็นสีจริงของหนังมากที่สุดนะ คุณสามารถเอาผ้าพันนิ้วแล้ว จับแว็กมาแล้วก็มาเช็ดได้นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ นี่ลงไป 4-5 ครั้งอีกสักรอบหนึ่งแล้วรอบนี้ ผมก็จะ เช็ดแบบนี้ไปเลย เวลาทาแว็กเนี่ยอย่ากดมันแรงนะให้ลูบๆแต่ว่าทาด้วยความถี่เอานะครับ ถ้าคุณกดเนี่ยบางทีตรง toe stiffener เนี่ยตรงแข็งๆมันจะบุบแล้วก็ทีเนี้ยรองเท้าคุณเสียทรงยาวนะฮะ ทาจนมันรู้สึกแบบเอียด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 หน่อยนี่แปลว่าแว็กมันซึมเข้าไปแล้วก็แห้งแล้ว นี่เราก็ปัดเลยปัดเลย ปัด เงาขึ้นแต่ยังเงาไม่เท่า เห็นไหมเพราะว่าปริมาณข้างนี้ผมใช้ประมาณสัก50ครั้งได้ ผมก็จะลงอีกครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลง50ครั้งให้ดูในรองเท้าข้างนี้นะเดี๋ยวผมไปทำตามให้มันเท่ากันทีหลังแต่ว่าอันเนี้ย ให้คุณดูว่า ปริมาณแว็กซ์มันมีผลต่อความเงานะครับไม่ใช่แค่เราลง ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้อย่างเดียว มันก็คือมีปริมาณของแว็กซ์เป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเห็นว่ามันเงามากขึ้นนะครับ เวลาเราไปร้านที่เห็นแบบเขาเป็น shoe shiner ที่เขาแบบ ตรงนี้ mirror เลยอ่ะก็คือเขาอ่ะลงปริมาณแว็กเยอะมากนะฮะเยอะจนมันปิดรูขุมขนจนเนียนกริบไปเลยพอไม่เห็นรูขุมขนเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงได้ดีแค่นี้เองครับ ปัจจัยในการเป็น shoe shiner ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์จะช่วยให้คุณสามารถที่จะขัดรองเท้าของคุณให้สวยงามได้ด้วยนะฮะ นี้ ทีนี้ลงไป10นะฮะครั้งที่แล้ว5ครั้งนี้5แล้วเราก็จะปัด ใหม่ ไงเงาขึ้นอีก1 step นะครับทีเนี้ยลงไป10ครั้งเนี่ยมันก็เงาขึ้นแหละแต่ว่าผมจะจบงานให้ดูก่อนเผื่อบางคนรู้สึกว่า คลิปมันยาวไปนะฮะ ก็ปรับสเปรย์น้ำ2ทีนะครับเหมือนเดิมแล้วเกลี่ยแว็ก ลงไป พอเราเกลี่ยแว็กลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปึ๊บ มันจะดูแบบเงาขึ้นแต่สีไม่เปลี่ยนอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าหนังฟอกฝาดเนี่ย ทำให้เราเนี่ยฟีลแบบนั้นได้นะฮะเนี่ย เงาขึ้นแต่สียังเหมือนเดิม ซึ่ง ปริมาณแว็กซ์นะครับ ข้างนี้มันยังเยอะกว่าเยอะนะครับข้างนี้มันน้อยนะฮะก็มันก็เลยสีไม่ค่อยชัดแต่ว่าถ้าคุณแบบเป็นสายเนี้ยบนะฮะคุณอยากจะ develop รองเท้าคู่นี้ให้เป็นสายเนี้ยบคุณก็เติมแว็กเข้าไปอีกสักประมาณ50ครั้งเอาให้แบบมันปิดรูขุมขนหมดแล้วเวลามันโดนสะท้อนแสงแบบนี้ผมจะเอามาสะท้อนแสงให้ดูมันก็จะแบบ วิบวับวิบวับไปเลยนะครับอันนี้ผมเอาให้ลงดูแบบพอประมาณก็พอนะ โอเค สรุปการดูแลหนังฟอกฝาดนะครับ ก็คือหนังฟอกฝาดเนี่ยจริงๆมันก็คือหนังวัวนั่นแหละ เพียงแต่กระบวนการฟอกของเขาเนี่ยมาจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความอ่อนไม่เหมือนกับสีจากหนังที่ฟอกโดยวิธีการทางเคมีนะครับ ทีนี้วิธีการดูแลคุณสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในหลากหลายกลุ่ม แต่ถ้าคุณเป็นสายที่อยากให้รองเท้าดูเนี้ยบดูเรียบร้อย คุณสามารถใช้ในกลุ่มที่มันเป็นโลชั่นและครีมนะฮะอย่างเช่นพวกนี้เป็นต้นเซตนี้นะครับ Lion Cleaner Lion Cream แล้วก็ Lion Wax ลงแบบนี้มันก็จะค่อยๆ develop สไตล์ของคุณที่แบบใช้หนังฟอกฝาดให้ดูเป็นคุณชายได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบที่จะบำรุงหนังให้มันดูเนี้ยบดูลุยดู masculine คุณสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม oil นะฮะ อย่างเช่น mink oil Dublin อะไรเงี้ย ก็จะทำให้ลุคของคุณเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็หนังฟอกฝาดเป็นหนังที่คุณควรจะใช้เขาบ่อยๆ ใช้เขายาวๆ ใช้จนมัน develop เป็นตัวคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรที่คุณอยากจะมีมันอยู่ในทุกช่วงชีวิต ผมขอแนะนำ Vegetable Tan หรือว่าหนังฟอกฝาด ตัวหนังจะจดจำทุกเรื่องราวของคุณ ไลฟ์สไตล์ ความชื่นชอบ การใช้ชีวิตทุกอย่าง มันจะถูก Memory เอาไว้ในรองเท้าหนังคู่นี้นะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์จากรองเท้าหนังฟอกฝาดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณคนที่ส่งคำถามเข้ามาเกี่ยวกับการดูแลหนังฟอกฝาดนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาทำให้ดู แล้วก็ได้เห็นกันว่าหนังฟอกฝาดเองเนี่ยก็เอามาทำเป็นเนียบๆได้นี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาย work สายแบบลุยอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ ผลิตภัณฑ์จาก Lion นะครับ แนะนำให้เข้าไปดูที่ artigianobkk.com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ด้านใน แล้วก็เข้าไปดูที่ Facebook artigiano.official หรือ IG artigiano.official นะครับ ข้างในก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมาย แล้วก็มีรองเท้า pre-owned นะครับ ที่เราเนี่ยคัดสรรเข้ามาในร้านนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าไปเลือกนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครมีข้อเสนออะไรหรืออยากให้ทำเรื่องอะไร รบกวนคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ